สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC พี่น้องช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับก็ตื่นขึ้นมานะครับ ก็ทักทายกับ FC มาหน่อยวันนี้นะครับ อาจจะเศร้ามืดนะครับ วันนี้ก็ฝนตกทั้งคืนครับ ตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับ ยังดินดินอยู่พี่น้องนะครับ ก็ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ ปีนี้ก็ยอมรับว่าแล้งนะครับ ฝนทิ้งช่วงไปเป็นเดือน 2 เดือนนะครับ กว่าจะกลับมาตกอีกนะครับ หญ้านี่ขึ้นเต็มเลยพี่น้องขึ้นมาแทนเขาแล้วนะครับ นี่แหละครับ การทำนานะครับ บางทีก็ รอฟ้ารอฝนพี่น้อง ถ้าฝนทิ้งช่วงไปนะครับ หญ้าก็เกิดงามกว่าเขานะครับ ทีนี้ว่า ก็ต้องมาตัดข้าวตัดหญ้าพี่น้องนะครับน้ำมาแล้วหว่านปุ๋ยนะครับ ก็ตาม ธรรมดาเนาะชาวนาก็จะได้เขาได้น้ำนี่โอ้ลำบากนะครับ เหนื่อยมากนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้องก็จะมาคุยมาเล่าให้กับ FC ฟังเนี่ยแหละ ตามสไตล์ช่องหนุ่มนอนนานะครับ พี่น้อง FC ครับนะครับ คือการที่เราจะทำอะไรนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คนส่วนมากพี่น้อง มักจะโฟกัสที่ยอดนะครับที่ ผลสำเร็จนะครับ ที่ความสำเร็จแล้วนะครับ คนจะโฟกัสที่ว่า เห็นว่าคือจั่งดีแท้จั่งซี้ไหมครับ เห็นว่าเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับ แต่ คนบ่คิดนะพี่น้องว่า ระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางที่เดินนี่ มันเหนื่อยขนาดไหนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันยากนะครับ กว่าจะประสบความสำเร็จ กว่าจะสร้างตลาด กว่าจะมีลูกค้าได้นะครับ การค้าขายนะครับ <coughs> มันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง ก็คืออยากจะฝากนะครับ สำหรับคนที่คิดว่าอยากจะมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ลาออกจากงานมานี่นะครับ คุณคิดว่าจะมาทำธุรกิจส่วนตัว จะมาค้ามาขายหรือมาหยังก็แล้วแต่พี่น้อง อย่าไปโฟกัสนะครับ อย่าไปดูที่ความสำเร็จของเขานะพี่น้อง ต้องดูว่านะครับ กว่าที่เขาจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นี่ มันลำบากขนาดไหนนะครับ ถ้าเราไปโฟกัสสิ่งที่มันสวยงามแล้วนะครับ มันจะเกิดความท้อพี่น้องนะมันจะเกิดความท้อเดะเพราะว่าการเดินทางนี่มันเหนื่อยนะครับ การเดินทางนี่เหนื่อยอีหลีพี่น้อง ถ้าใครนะครับ เคยขายของนะครับ เคยทำอาชีพอิสระมาแล้วนี่ จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยนะครับ ว่า กว่าสิเฮ็ดได้แต่ละอย่างนี่นะครับ กว่าสิย่างมาแต่ละจุดนะครับ กว่าสิขึ้นบันไดได้แต่ละก้าวนี่ มันเมื่อยลำบากขนาดใดนะครับ แต่ยังว่าพี่น้องคนก็จะโฟกัสไปนะครับ เหมือนผมนะเมื่อก่อนพี่น้อง คือทำงานโรงงานนะครับ อยู่นี่ก็รู้สึกว่าเมื่อยแล้วลำบากว่าซั่นเถาะณตอนนั้นนะครับ โอ้อยากมาค้ามาขายอยากมาเฮ็ดอาชีพอิสระเจ้าของเด้ว่าซั่น มาทำเองปุ๊บนี่นะครับ ตอนแรกๆน่ะก่อนที่จะลาออกเนี่ยก็ตั้งความฝันไว้สูงเลย เห็นคนอื่นทำแล้วเหมือนดี เห็นคนอื่นทำแล้วมันได้ แต่เจ้าของมาเฮ็ดเองแล้ว โอ้โฮพี่น้องเมื่อยแรงครับ ลำบากลำบากมากพี่น้อง กว่าจะได้แต่ละบาทนี่ลำบากมาก ต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองทั้งนั้นนะครับ มันจะไม่เหมือนตอนที่เราทำงานอยู่นะครับ ตอนที่เราเฮ็ดงานอยู่นี่โอ้พี่น้องนะครับ เดือนละ 20,000 30,000จั่งซี้แม่นบ่ มันได้อยู่แล้วนะครับ คือขอให้คุณแค่ไปทำงานตรงเวลานะครับ ไม่ลงไม่ลานี่ หรือทำไปนานๆนี่ลายังได้เงินพี่น้องนะครับ <coughs> ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ยนะครับ ลากิจนะครับ ไม่เกินเท่าไหร่ปีหนึ่ง12 วันหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดลาป่วยไม่เกิน 30 วันนี่นะครับ ปีนั้นน่ะนะครับ ผมลาป่วยนะ30 วันนะครับ ไม่ใช่ป่วยจริงนะพี่น้อง ป่วยนี่คือป่วยการเมืองนะครับ แบบว่า ไปสังสรรค์มาขี้เกียจไปเรียกว่าเขียนลาป่วยใช้สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ30 วันนี้ก็ยังได้เงินเดือนเหมือนเดิมพี่น้อง ก็ตีเป็นเงินเดือนก็ ถ้าเป็นวันก็วันละ400-500นะครับ คิดดูพี่น้องโรงงานเสียเปรียบเราขนาดใดนะครับ แต่เมื่อถ้าเรามาทำจริงๆแล้วปุ๊บนี่นะครับโรคที่เราป่วย ที่ตอนนี้เราทำงานนี่ปีหนึ่ง30 วันนี่ ปีหนึ่งนี่คุณจะหยุดจริงไม่เกิน4-5 วันนะครับ ป่วยจริงนะครับ คนเราป่วยจริงไม่เกินนี้พี่น้องถ้าร่างกายแข็งแรงอะ ถ้าป่วย30 วันนี่ก็คือนอนโรงพยาบาลเป็น นะครับ แต่นี่ว่าเราป่วยแบบการเมืองนะครับ เดือนหนึ่งนี่3 วัน 4 วันโอ้ จักแม่นป่วยหยังกะด้อกะเดี้ยคิดพ้อดอกเลยเว้าพื้นเจ้าของให้ฟังนี่แหละครับ ผมก็เลยลาออกมาแม่นบ่ลาออกมาแล้วปุ๊บมาเฮ็ดธุรกิจมาขายเสื้อผ้าของเจ้าของ รู้สึกว่าโอ้โฮมันเหนื่อยมากพี่น้องกว่าจะได้เงินแต่ละบาท นะครับ คือตอนเราจกเงินไปหาซื้อของนี่โอ๊ยง่ายแรงนะครับ แต่ตอนเรามาขายนี่โอ้โฮลำบากคักนะครับ กว่าจะได้เงินเขาพี่น้องเอ๊ยนะครับ นี่แหละผมอยากจะบอกว่าคนที่อยากสิเดินนะครับ อยากสิเดินในเส้นทาง อาชีพเจ้าของนี่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเกษตร หรือบ่แม่นว่าสิขายของ หรือบ่แม่นสิเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังก็แล้วแต่พี่น้อง มันบ่ง่ายนะครับ อย่าไปโฟกัสที่เขาทำความไอ้เขาประสบความสำเร็จแล้ว อันนั้นคือว่าสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จนี่มันสวยงามอยู่แล้วพี่น้อง แต่ไอ้ระหว่างทางเนี่ย ระหว่างทางกว่าสิเฮ็ดได้นี่ หมู่เจ้าว่ามันลำบากขนาดใดนะครับ เมื่อยเด้ครับ แต่ละอย่างนี่บางทีเห็นเขาปลูก เห็นเขาเฮ็ดสวนปลูกบักพร้าว ปลูกกล้วย ปลูกบักม่วงได้นี่ คนก็สิว่า ป๊าด ตาออนซอนตาเฮ็ดแท้ เวลาไปดูงานใช่ไหมครับ สวนนั่นสวนนี่ บัดเวลามาเฮ็ดของเจ้าของบัดใดพี่น้อง ถืกแดดแหน่น้อยเดียว ก้นหลุม เซาฮาบๆ ไปต่อบ่ได้แล้วนะครับ นี่แหละครับ อย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันจะง่ายนะครับ มันมีแต่แนวลำบากพี่น้อง บอกไว้เลยครับ มีแต่แนวลำบากนะครับ ถ้าใครทำธุรกิจตัวเองแล้วนี่ จะบอกว่าบ่ลำบากนี่เป็นไปบ่ได้พี่น้อง เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะประสบความสำเร็จ กว่าจะมีลูกค้าเนี่ย โอ้โห พี่น้อง ต้องต่อสู้นะครับ กัดฟันสู้ บางวันไม่ได้ขายสักบาทก็มีนะครับ บางมื้อมีแต่จ่ายเงินพี่น้อง ไปขายของตลาดนัด ไปขายหยังคือกันพี่น้อง กว่าจะไปถึงตลาดนัดได้นี่ก็ต้องเสียเงินค่าน้ำมันนะครับ พอไปตั้งร้านขายก็ต้องเสียค่าแผงคือเก่านะครับ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับ มันบ่ได้ง่ายอย่างคิดนะครับ เมื่อได้ลงมือทำแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อ คืออันดับแรกนะครับ อย่าไปโฟกัสที่ความสำเร็จนะครับ ให้โฟกัสที่ระหว่างทางพี่น้อง ระหว่างทางนี่จะมีหลุมมีบ่อย่างข้องหนาม อย่างหยังแหน่ก็เก็บเกี่ยวมันมาพี่น้อง เก็บเกี่ยวตรงนั้นมาเป็นประสบการณ์นะครับ แล้วมันสิเฮ็ดให้เฮานะครับ แข็งแกร่งไปนะครับ แข็งแกร่งไปเรื่อยๆนะครับ เฮาเรียนรู้ปัญหาไปนำพี่น้อง แล้วก็อย่าคิดนะครับว่า หนทางที่เราเดินอยู่มันจะสบายนะครับ มันจะไม่มีปัญหาพี่น้อง ทุกวันนะครับ ทุกวันที่เฮายังมีลมหายใจ เฮายังเฮ็ดงาน เฮายังมีชีวิตอยู่นี่ ชีวิตเรานี่จะเจอปัญหาตลอดนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย ปัญหานี่จะมาตลอดพี่น้อง อย่าไปคิดว่าปัญหาบ่มีในชีวิตนะครับ ทุกวันนะครับ ปัญหามันจะเข้ามา จะเล็กจะน้อยนะครับ จะใหญ่จะมาก ก็แล้วแต่นะครับ เอาพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเดี๋ยวจบคลิปไปเท่านี้นะครับ ขอฝากช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ที่ขอบคุณ FC ที่มารับชมนะครับด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับการติดตามและรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ นี่ผมก็ถ่ายเช้าอยู่พี่น้องนะครับ อาจจะมืดๆนะครับ ตื่นมาก็ตี 4 ตี 5 นะครับ ของทุกๆวันนะครับ สูดบรรยากาศสดชื่นยามเช้าบ้านเฮาพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ